بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد ألا وإن أحسن الحديث كتاب الله عز وجل وخير الحج هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار إخواني في الدين أعزكم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สันติความปราณีและความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับ เรื่องของ ชิริก เรื่องของ เตาฮีด เป็นสิ่งจำเป็นที่เรานั้นจะต้อง เรียนรู้ศึกษาและทำความเข้าใจ การให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตรงข้ามกับ การตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือนำสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาเทียบเคียง กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถือเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับเตาฮีด เพราะฉะนั้น การที่มีใครคนหนึ่งออกมาเตือนเราให้ออกห่างจากชิริก หรือว่ากลัวต่อการทำชิริกเหมือนอย่างที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนเราได้บอกเราเนี่ย มันชี้ให้เห็นถึง อันตราย มันชี้ให้เห็นถึงถ้าเราไปยุ่งเกี่ยวกับชิริกแล้วเตาฮีดของเราจะไม่มี เตาฮีดของเราจะบกพร่องเตาฮีดของเราจะเสียหาย คำกล่าวกะลิมะตุตเตาฮีดของเรานั้นจะบกพร่อง จะไม่สมบูรณ์ ในขณะที่เรากล่าวยืนยันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั่นคือกะลิมะตุตเตาฮีด แต่เรากลับไปตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันเสมือนกับว่าคำกล่าวของเรานั้นถูกลบล้างด้วยการกระทำของเรา ถึงแม้ว่าเราจะเชื่อถึงแม้ว่าเราจะกล่าวคำคำนี้ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เตือนเราให้ออกห่างจากสิ่งที่เป็นชิริกเนี่ยถือเป็นหน้าที่ หน้าที่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งรอซูลให้มาบอกกับเรา และเราก็รู้ในสิ่งนั้น เรารู้ ว่าเรานั้นจะต้องให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และคำสั่งนี้ ตั้งแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งรอซูลมาทำหน้าที่เนี่ยจนกระทั่งถึงทุกวันนี้คำสั่งนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนแปลง อัลลอฮฺสั่งใช้ให้เรียกร้องไปสู่การเคารพภักดีต่อพระองค์โดยที่ไม่ตั้งชิริก โดยที่ไม่ตั้งภาคีโดยที่ไม่นำสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาเทียบเคียงกับอำนาจ และความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้น สิ่งที่ท่านรอซูล ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ บอกกับเรา แล้ว ชี้ให้เห็นถึงสัญญาณสัญญาณก็คือ สิ่งบอกเหตุ นะครับว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้จะเกิดขึ้น สัญญาณของฝนที่จะตกลงมาจากฟากฟ้าคือ มีเมฆ มาปกคลุม จนเกิดสี ที่เปลี่ยนแปลงไปจากสภาพเดิมของท้องฟ้าที่ปลอดโปร่ง นั่นคือสัญลักษณ์นั่นคือสัญญาณแห่งการบอกเหตุว่าฝนกำลังจะตก เหมือนกัน ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าลาตะกูมุสซาอะตุฮัตตายัลฮะกะกอบาอิลุมินอุมมะตีบิลมุชริกีน วันกิยามัตเนี่ยจะไม่เกิดขึ้น ลาตะกูมุสซาอะตุฮัตตา ยัลฮะกะ กอบาอิลุมินอุมมะตีบิลมุชริกีน จนกว่า เราจะได้พบ กับประชาชาติ ซึ่งประชาชาตินี้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามินอุมมะตี เป็นประชาชาติของมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นประชาชาติของฉัน พบกับใครครับพบกับพวก ที่ตั้งภาคีทั้งหลาย บิลมุชริกีน วะฮัตตาตะบุดุ กอบาอิลุมินอุมมะติลเอาซาน พบพวกมุชริกีนแล้วนะ กอบาอิล ก็คือเผ่า ต่างๆ ทำการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือทำชิริกนั่นแหละ อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วย อิบาดะห์ มีความเชื่อ มีความศรัทธาว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือพระเจ้าคือผู้สร้าง แต่ว่า เวลาขอไปขอต่อสิ่งอื่น เวลาเคารพภักดีไปเคารพต่อสิ่งอื่น เชื่อในอัลลอฮ์ไหมเชื่อพวกนี้แหละคือพวกมุชริกีน วันกิยามะฮ์จะยังไม่เกิด วะฮัตตาตะบุดุลกะบาอิละมินอุมมะติลเอาซานจนกว่าอุมมะห์ของฉันนั้น จะเคารพสักการะต่อ เอาซาน ต่อรูปปั้นต่อสิ่งเคารพ ซึ่ง สัญลักษณ์ของวันกิยามะฮ์ นะครับที่เป็นสัญลักษณ์ หรือว่าสัญญาณ ทั้ง เล็กและใหญ่ มันเกิดขึ้นให้เราได้เห็นเป็นร่องรอย การตายของผู้คนเป็นจำนวนมาก การเกิดภัยพิบัติรุนแรงที่ ฆ่าชีวิตผู้คนเป็นจำนวนมาก การเกิดแผ่นดินไหว ในหลายๆครั้ง ที่เราได้ยินข่าวอันนี้คือสัญลักษณ์แห่งวันกิยามะฮ์ แต่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้ในหะดีษบทนี้บอกว่าอัลลาตะกูมุสซาอะห์ วันกิยามะฮ์จะยังไม่เกิด วันแห่ง การล่มสลายของโลกใบนี้จะยังไม่เกิด จนกว่าพวกท่านนั้นจะได้พบกับผู้ที่ทำชิริก จนกว่าพวกท่านนั้นจะพบกับผู้ที่ทำการเคารพสักการะเอาซานรูปปั้นเทวรูปต่างๆวันนี้เราได้เห็นแล้วครับ วันนี้เราได้พบกับพวก มุชริกีนแล้ว พวกที่ตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นคนที่ เราไม่รู้จัก แล้วก็เป็นคนที่เรารู้จัก เป็นญาติใกล้ชิดของเราเป็นพี่น้องของเรา เป็นเพื่อนของเราเป็นคนในครอบครัวของเรา เราพบแล้ว เราพบว่าคนกลุ่มนี้เนี่ย ตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยการขอต่อสิ่งอื่น โดยการเชื่อต่อสิ่งอื่น ฝนไม่ตกก็ไปขอ ใช้สื่อต่างๆเป็น สิ่งที่เชื่อมโยงระหว่างสิ่งนั้นกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยอ้างว่าเขาไม่สามารถที่จะเข้าถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ชิริก นั่นคือการตั้งภาคีฝนไม่ตกขอจากใครขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา น้ำท่วมฝนตกมากเกินไปขอต่อใครขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราอย่าได้ไปขอต่อสิ่งอื่นที่นอกเหนือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะสิ่งนั้นมันจะทำให้เรานั้น เป็นบุคคลที่ทรยศ ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นคนที่ซอเลม ต่อ ตัวของเราเอง ซอเลมยังไงต่อตัวของเราอัลลอฮ์สร้างเรามา อัลลอฮ์ใช้ให้เราเคารพภักดีต่อพระองค์แต่เราไปเคารพภักดีต่อสิ่งอื่น อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าถ้าใครเคารพภักดีต่อพระองค์เนี่ยพระองค์จะตอบแทนด้วยกับสวงสวรรค์แต่เราไปเคารพภักดีต่อสิ่งอื่น แล้วจะเอาตัวของเราไปแลกกับสวรรค์ของพระองค์ไม่ได้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ให้ เรา เอาตัวของเราเองโยนลงไปในไฟนรก ทั้งที่รู้ว่าสิ่งนั้นเป็นชิริกเราก็ยังทำนั่นแสดงให้เห็นว่าเราเอาตัวของเราเองเนี่ยโยนลงไปในไฟนรก وجاء في الحديث الآخر أنه صلوات الله وسلامه عليه قال لا تقوم الساعة حتى تضطرب إليات نساء دوس على ذي الخلصة ในหะดีษบทนี้ก็บ่งบอกเช่นเดียวกัน ถึงบุคคลที่ ทำชิริกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยความหมายของหะดีษบทนี้เนี่ย มีเป้าหมาย ที่บ่งชี้ไปถึงการอิบาดะห์ต่อรูปปั้นตัวหนึ่ง ของชนกลุ่มซิลคอลาซอฮ์ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ได้บอกกับเรา ถึง สัญลักษณ์ แห่งการเกิด วันสิ้นโลก จะยังไม่เกิดขึ้นจนกว่าจะ มีชนกลุ่มหนึ่ง นะครับหะดีษ บทแรก กล่าวถึง กอบาเอลหนึ่ง ชนกลุ่มหนึ่งหรือว่า กลุ่ม ชนเผ่าหนึ่ง แต่ในหะดีษที่สองสำนวนของหะดีษที่สองเนี่ยเจาะจงไปที่ ซิลคอลาซอฮ์ ก็คือ เผ่าหนึ่งใน ยุคยาฮิลียะห์ กอบลัลอิสลามก่อนอิสลาม ที่พวกเขา เคารพกราบไหว้ต่อรูปปั้นตัวหนึ่งที่เป็นรูปปั้นประจำเผ่าของเขา ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดหะดีษบทนี้ มา เป็นระยะเวลา 1,400 กว่าปีมาแล้ว แสดงว่า 1,400 กว่าปีมาแล้วเนี่ย ชนกลุ่มนี้เนี่ย ได้เคารพต่อสิ่งอื่นนอกเหนือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว แสดงว่าลาตะกุมุสซาอะห์ จะไม่เกิดวันกิยามัตจนกว่าชนกลุ่มนี้เนี่ย จะเคารพกราบไหว้รูปปั้นประจำเผ่าของเขา ท่านนบีพูดมาแล้ว แล้วชนกลุ่มนี้ก็เคารพภักดีต่อรูปปั้นประจำเผ่าของพวกเขาแล้วแสดงว่าวันกิยามัตนี่ไม่ได้อยู่ไกลไปจากพวกเราเลย 1,400 กว่าปีเตือนมาแล้วว่า กิยามัตเนี่ยมันจะเกิดซาอะห์มันจะเกิด วันสิ้นโลกมันจะเกิด พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเพราะฉะนั้นไอ้ความ น่ากลัวของชิริกเนี่ย ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนเราแล้วเราเนี่ย วางใจแค่ไหนว่ากิยามัตมันจะไม่เกิดมันจะไม่มาถึง พวกเรา พอ ท้ายที่สุดวันกิยามัตมาถึงเราก็ไม่สามารถที่จะหนีมันไป ได้ เราจะต้อง ล่มสลายไปพร้อมๆกับสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่า ในวันนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่าง จะสูญสิ้นจะพินาศทั้งหมด สิ่งที่เป็นชิริก เกิดขึ้นมาตั้งแต่ ยุคยาฮิลียะห์นั่นหมายถึงกอบลัลอิสลาม แต่พออิสลามมาแล้วเนี่ย อิสลามมายกเลิก สิ่งที่เป็น ชิริก นะครับสิ่งที่เป็น ความชั่วร้ายของการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ แล้วเรา จะไปปฏิบัติตาม กลุ่มชนเหล่านี้หรือ กลุ่มชนที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเตือนเรา กลุ่มชนที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกให้เรานั้น ออกห่าง เราได้เห็นภาพของผู้ที่ ตาม เห็นคนนั้นทำก็ทำตาม คนนั้นเป็นผู้รู้ในหมู่เราในกลุ่มชนของเราเขาทำแบบนี้ก็เลยทำตามเขา เราจะต้อง เรียนรู้และกลับมาให้ความสำคัญกับการ เรียนการศึกษาในเรื่องของการให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือเตาฮีด เพราะอะไรครับเพราะท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ละตัตบะอุนนะ ซะนะนะมันกานะกับละกุมชิบรอนชิบรอนวะซิรออันบิซิรออิน ในยุคของเราเนี่ย จะมีบุคคลที่เขาตามรูปแบบแนวทางของ คนที่อยู่ก่อนหน้า ตามแบบ คืบต่อคืบศอกต่อศอกเลย เป็นแบบนั้นเลย เพราะฉะนั้นการตามในลักษณะเช่นนี้เนี่ยคือการตามแบบไม่ลืมหูลืมตาไม่รู้ว่าผู้ที่เราตาม หรือว่าสิ่งที่เราตามไปเนี่ย มันนำพาไปสู่ความถูกต้องนำพาไปสู่สัจธรรมนำพาไปสู่ทางแห่งการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือนำพาไปสู่ทางที่หลงผิดทางที่ไปสู่การทำชิริกตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าเราไม่รู้เลย เราก็จะตามเขาแบบนั้นแหละ แต่ถ้าเรารู้ ว่าสิ่งไหนเป็นเตาฮีดสิ่งไหนเป็นชิริกเราก็จะตามแบบมีสติ ตามแบบผู้รู้ตามแบบผู้ที่ ให้ความสำคัญกับการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาทำชิริกเรารู้ว่ามันเป็นชิริกเราก็อย่าไปยุ่ง เราก็ต้องเตือนเขา เพราะเราเป็นผู้ที่รู้ในเรื่องของเตาฮีดแล้ว นะครับเราเรียนรู้เตาฮีด เราเชื่อมั่นในเตาฮีด เราปฏิบัติในสิ่งที่เป็นเตาฮีดหลังจากนั้นเราก็บอกต่อ นั่นคือหน้าที่เพราะว่าถ้าหากว่าเรารู้แล้วเราเก็บเอาไว้รู้อยู่คนเดียวเนี่ยโดยที่ไม่บอกต่อคนที่ กำลังหลงทางคนที่เราไปตามเขาแล้วเราสามารถที่จะตักเตือนเขาได้เราจะปล่อยให้เขาไปสู่ไฟนรก แบบนั้นใช่ไหมนั่นแสดงให้เห็นว่าเราไม่ได้รักเขาเลย นะครับเรารักตัวของเราอย่างเดียวเพราะฉะนั้นวันนี้ความสำคัญของเตาฮีดความสำคัญของ การออกห่างจากชิริกเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องย้อนกลับมาดูตัวเราเองดูคนในครอบครัวนะครับแล้วก็ให้ความรู้ให้ความเข้าใจกันในเรื่องของการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัดดุรุซุลมุฮิมมะห์วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไปวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีวะศอฮบิวะซัลลัมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน